สวัสดีครับ ผมนายมงคล จันทะหมุด แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวชสาม วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้นะครับเราจะมาต่อวงจรไบนารี่นะครับ ขนาด สาม บิตนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีสายจัมป์นะครับ สายจัมป์เราจะใช้เยอะอยู่หน่อยนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าสายนะครับ แล้วก็มี ไอ ซี สี่ ตัวครับ มีเบอร์ เจ็ดสี่เจ็ดหก นะครับ สอง ตัวครับ อ่า เจ็ดสี่เจ็ดหก จะมี สอง ตัวนะครับ แล้วก็มี เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ สอง ตัวครับ แล้วก็จะเป็นชุดทดลองครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือวงจรนะครับที่เรา เขียนแบบไว้นะครับในสมุดนะครับ ต่อ นะครับเดี๋ยว ผมจะพาต่อวงจรนะครับ เราจะเอาวงจรไว้ข้างบนนะครับ เพื่อง่ายต่อการดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อจากขาหนึ่งนะครับ ขาที่หนึ่งนะครับของ เจ็ดสี่เจ็ดหก นะครับ จะเป็นอ่าเป็นขาสวิตช์นะครับ เราจะเอาสวิตช์มาเสียบไว้นะครับ ขาที่หนึ่งนะนี่นะครับ เราจะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือเราจะใช้ เสียบไว้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับขาที่สองครับของ เจ็ดสี่เจ็ดหก ครับ มาขาที่สามครับ ขาที่สอง ก็มาขาที่สาม แล้วก็จากขาขาที่สามครับ จากขาที่สามก็จะไปขาที่สี่นะครับ แล้วก็จากขาจากขาสามเหมือนเดิมนะครับ จะไปขาที่สิบหกนะครับของตัวมันเองนะครับ แล้วก็ขาห้านะครับ ขึ้นบวกครับ ที่ห้าขึ้นบวก ขาที่หกนะครับ ขาที่หกไปยังขาที่ หกของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ที่หกไปขาที่หกของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ขาที่เจ็ดนะครับ ขาขาที่เจ็ดไปยังขาที่แปดครับ แล้วก็จากขาที่แปดนะครับ ไปยังขาที่สิบสองครับ ขาที่สิบสองของตัวมันเองนะครับ แล้วก็ขาที่เก้านะครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าขา ขาที่แปดนะครับ เราจะเอาไปเสียบขาที่เก้าก่อนนะครับ แล้วก็จากขาที่ขาที่เก้านะครับ ไปยังขาที่สิบสองครับ อันอันนี้คือถ้าเป็นจุดเป็นแบบนี้ครับมันจะต่อกันนะครับ คือเป็นจุดแบบนี้มันจะต่อกันนะครับ เมื่อกี้ต้องขอประทานอภัยทีครับ แล้วก็จากขาที่เก้านะครับไปขาที่สิบสองนะครับ แล้วก็ขาที่สิบนะครับ ขาที่สิบ สิบ ของเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับ จะไปขาที่อ่าไปขาขาที่หนึ่งของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ก็ขาที่สิบสองเราเราเสียบแล้วแล้วก็ไปขาที่สิบสามเลยนะครับขาขาที่สิบสามลง ลงกาวนะครับ ขาที่สิบสามลงกาว ก็ขาที่สิบสี่นะครับ ขาขาที่สิบสี่ไปยังขาที่สิบสองของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ สี่ไปยังขาที่สิบสองนะครับ แล้วก็ขาที่สิบห้านะครับ ขาที่สิบห้า ไปยังขาที่สองครับของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ยังขาขาที่สองแล้วก็จากขาขาที่สองนะครับขาที่สองนี่เราจะเสียบเป็นอ่า Q Q ศูนย์นะครับก็คือเราจะเอาไปเสียบใส่กับไฟเลยนะครับ ออกเดี๋ยวเราจะเอาออกจากขาที่อ่า เราจะออกจากขาที่สิบห้านะครับ ออกจากขาที่สิบห้านะครับเราจะเอาไปใส่หลอดนะครับ นี้เราจะไปใส่หลอดที่หนึ่งนะครับเราจะใช้แถวข้างบนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาต่อ ไอ ซี ตัวนี้ต่อนะเพราะตัวนี้เราต่อเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือ สายที่หนึ่งนะครับสายที่หนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับจะเป็นสายอ่า เป็นสายอัพนะครับก็คือเป็น input หนึ่งครับเดี๋ยวเราจะ เสียบรอยไว้นะครับ
อยากบอกซื้อดอก บ่อยาก บ่อยากบอกเนี่ย
รอยไว้นะครับ
รอบเดียวนะบ่ได้เยอะหลายนะรอบเดียว เอาจริงรอบเดียว
ที่หนึ่งเสียบรอยไว้ก่อนนะครับ สายที่สองคือเราเสียบเสียบไปแล้วนะครับก็คือมันจะมาจากสายมาจาก ขาที่สิบห้าของเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับต่อไปเราจะเป็นขาที่สามนะครับขาที่สามไปยังขาที่สี่นะครับของตัวเองครับ ที่สาม แล้วก็จากขาที่ห้าครับขาที่ห้าจะ มาเข้าที่ขาที่สี่ของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์อีกตัวหนึ่งนะครับ เข้ายังขาที่ เข้ายังขาที่สี่นะครับ ก็ขาที่หกนะครับ ขาที่หกก็เข้าขาที่หกของเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับก็ซึ่งเราต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขาที่เจ็ดนะครับลงกาวนะครับนี่นะครับขาที่เจ็ด
ซื้อได้มาบ่แม่นจดด้วย
ขาที่เจ็ดลงกาวครับ
บ่แม่น
แล้วก็ขาที่แปดนะครับ
ชื่อให้เพิ่มชื่อลงไป
ขาที่แปด ขาที่แปดจะมาเข้าขาที่อ่า
ไม่สมบูรณ์อีกครูนับคะแนนนะ
มาเข้าขาที่สี่นะครับ
ได้ยินไหมครูพูดไปนี่
ขาที่แปดก็ไปขาที่ ไปขาที่สี่นะครับ
แล้วมันไม่มีชื่อ
ขาที่แปด เรายังไม่เสร็จนี่ครับขาที่แปดไปยังขาที่สี่นะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะต่อผิดนะครับผมต่อจากขาที่ห้าของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับมายังขาที่สี่ของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับซึ่งมันไม่ใช่นะครับมันจะเป็นขาที่ห้าของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ของตัวบนนะครับมันจะไม่ต่อกับตรงอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือถ้าเป็นช่องว่างนี้มันจะไม่ต่อกันนะครับ อันนี้คือมันจะวิ่งมาข้างบนนะครับมาขาที่สิบเอ็ดของตัวมันเองนะครับซึ่งผมเมื่อกี้ผมต่อผิดนะครับต้องขออภัยทีนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ก่อนครับ นี่นะครับสายนี้นะครับ สายนี้นะครับที่เราต่อผิดนะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ใส่กับ ขาที่สิบเอ็ดนะครับของตัวเองนะครับนี่นะครับมันจะวิ่งขึ้นมาหาขาที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ แล้วก็เมื่อกี้เสียบขาที่แปดนะครับต่อไปเป็นขาที่เก้านะครับ
เฮ้ยพูดอะไร บนกระดานเนี่ย
ขาที่เก้าครับ
เดินไปเขียนบนกระดานเห็นไหม
ขาที่เก้าไปยังขาที่หนึ่งนะครับ
ให้เพิ่มลงไป
ขาที่เก้าก็ไปยังขาที่หนึ่ง
จะครอบคลุมเนื้องานที่เราทำว่าที่เราทำเนี่ยเราทำ
นี่ครับ
โฟลเดอร์
เมื่อกี้จากขาที่
เอียง
นี่ก็จากขาที่เก้านะครับมายังขาขาขาที่หนึ่งครับต่อไปขาที่สิบนะครับ ขาที่สิบก็ไปหาขาที่อ่าสิบสิบเอ็ดนะครับของเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับ ขาที่สิบ
หาหนึ่งแล้วเดี๋ยว
วงเล็บฟัวเด้อ โอ้ถึงแต่กู
ขาที่สิบ
กูแอดเดอร์
โอ้ยระบอด
กูเดี๋ยวเราตำนานไหม
เออ
ไปขาที่
เราเอ็นยังอีกไม่ใช่เนี่ยได้เขียน
ขาที่สิบเอ็ดครับ
ที่เขียนเขียน
ครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้ผม เอาแล้วครับ อันนี้มันหลุดมาจากซ้ายไหนครับ
มันบ่วัดเด้บ่
อันนี้หลุดมาจากขาที่เท่าไหร่
บ่แม่นสองร้อยห้าสิบเด้สามร้อยห้าสิบเด้
ยิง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 โอ้มึงยิงว่ะ
ห้า
ใส่ไฟยี่สิบ
ระยะไหนเขาเลย
หลุดมาจากขาที่
สี่บ่
ได้ละ
เอาหลุดมาจากขาที่สิบสามนะครับอันนี้เอาลงกาวก่อนครับ
เอา
ต่อไปนะครับเราจะต่อขาที่สิบสามนะครับ สิบสามของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ขาที่สิบสาม ขาที่สิบสามจะเป็นขาดาวนะครับซึ่งขาดาวนี่จะเป็น input สองนะครับคือเราเสียบรอยไว้นะครับ แล้วก็ขาที่สิบสี่นะครับ ขาขาที่สิบสี่เอาขึ้นบวกนะครับ
ใส่แค่ทำนี้วะ
สิบสี่เอาขึ้นบวกครับ ต่อไปนะครับแล้วเมื่อกี้ผมเสียบขาที่เจ็ดลงกาวหรือยัง
เอาแต่หนังสือ นี่ว่า
ลงกาวแล้วนะครับ
เยอะ
ต่อไปนะครับเราจะมาต่อ ไอ ซี อ่าเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์อีกตัวหนึ่งครับตัวที่สามครับ อันนี้ขาที่หนึ่งเราเสียบแล้วขาขาที่สองยังไม่ได้เสียบนะครับขาที่สองของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ตัวนี้นะครับ
ว่านี่อันนี้ใส่
เออ enter มึงเคยดูข้อความที่เขียนในนั้นไหมมัน
จะไปอ่าหาขาดาวนะครับ ก็คือไปหาขาที่
เลยเขียน
สิบสามนะครับของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ตัวเมื่อกี้นะครับ
enter enter ไอ
ขาที่สิบสาม
หนึ่งบิต หนึ่งบิต
แล้วก็ ต่อไปครับขาที่สามครับของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ตัวนี้นะครับไปยังขาที่ห้านะครับของตัวมันเองครับ
เด็กเริ่มบ่
ยังขาที่ห้า
เริ่มบ่ใส่ใจเลย
แล้วก็ขาที่หกนะครับ ต่อไปนะครับขาที่หกไปยังขาที่หนึ่งของเจ็ดสี่เจ็ดหกอีกตัวหนึ่งนะครับ
เริ่มซีไป
ครับ
ตรวจงาน
ก็ขาที่เจ็ดนะครับ
นับคะแนน
ขาที่เจ็ดเอาลงกาวเหมือนเดิมนะครับ
งาน
เหมือนกับทุกทุกตัวนะครับ แล้วก็
เป็นหยังวะ
ขาที่สิบสี่นะครับของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ตัวนี้นะครับขึ้นบวกครับ
ไอ้วงกาอยู่ไหนกฤษดาวงกาทำงาน
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อไปครับขาที่
เฮ้ยชื่องานเราผิดหลายอัน
ผมจะมาต่อ อ่า
ผมกำลัง
ไอ ซี ตัวตัวที่สี่นะครับตัวสุดท้ายนะครับเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับ
แก้ครับ กำลังตามแก้ครับอาจารย์
ขาที่สองนะครับ
จอ แอล ซี ดี กับแอลอี
ขาที่สอง
ดีมันคนละตัวกันนะ
ไปยังขาที่สิบหกนะครับของตัวมันเองนะครับ
ครับ
ขาที่สิบหกของตัวมันเองแล้วก็ขาที่
เนี่ย
ขาที่สองก็ไปขาที่สามนะครับขาที่สองไปขาที่สามด้วยนะครับ
ตัวแบบไหน แอลซีดีตัวแบบไหนแอลอี ดี
ไปหนึ่ง
ให้มัน
มันเป็น
ถูกต้อง
แล้วก็จากขาที่ สามนะครับไปขาที่สี่นะครับ นี่สามไปขาที่ เอาขึ้นบวกนะครับขาที่ห้านะครับของเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับตัวนี้นะครับ
มันต้องเข้าใจ
แล้วก็ขาที่สิบสามครับของเจ็ดสี่เจ็ดหกตัวนี้นะครับจะลงกาวนะครับ ที่สิบสาม นี่ครับขานี้นะครับลงกาวนะครับ
มันมีไฟวะเนี่ย
ให้มันตรวจงานตัวเอง
แล้วก็ขาที่สิบห้านะครับ ขาที่สิบห้าของอ่าเจ็ดสี่เจ็ดหกตัวตัวนี้นะครับจะเป็น
เข้าใจยังไงให้
คิว สอง นะครับ
เห็นวงจรให้
แต่ว่าผมยังไม่เสียบ
รู้ชื่อรู้อะไรมัน
Q คิว หนึ่ง นะครับ คิว หนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวผมจะเสียบ คิว หนึ่ง ก่อนนะครับจะไม่ลัดขั้นตอนนะครับ คิว หนึ่ง จะออกมาจากขาที่สิบเอ็ดนะครับของเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับของตัวนี้นะครับนี่นะครับ Q คิว หนึ่ง เอาเสียบใส่หลอดไฟนะครับ ออกมาจากขาที่ สิบเอ็ดนะครับ
เอา ร้อนเลย
ต้องแป๊บหนึ่งนะครับ จากขาที่สิบเอ็ดนะครับ ขาที่สิบเอ็ด เอาใส่อ่า ช่องที่สองครับของ แอล อี ดี นะครับ หลอด แอล อี ดี ช่องที่สองครับ มันจะมีหนึ่งสองสี่แปดนะครับ จะเลขประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คิว สอง นะครับ จากขาที่สิบห้านะครับ ของเจ็ดสี่เจ็ดหกของตัวนี้นะครับ ขาที่สิบห้านะครับ เป็น คิว สอง ครับ ใส่ เดี๋ยวผมเสียบขาที่สิบห้าก่อนนะครับ ที่สิบห้าแล้วก็เสียบใส่อ่าหลอด แอล อี ดี หลอดที่สามนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ หลอด แอล อี ดี ตัวที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นอ่า แอล อี ดี หมายเลขแปดนะครับ มันจะเป็นนี้นะครับ จะเป็นหนึ่งสองสี่แปดนะครับ แอล อี ดี หมายเลขแปดเราจะไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับ คือเราจะเอามาเสียบลงกาวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การต่อวงจรอาจจะ อ่า สายอาจจะยุ่งๆนิดหน่อยนะครับ ครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะเป็นการทดสอบวงจรตามตารางความจริงครับ นี่ครับคือตารางความจริงของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของอ่าวงจรที่เราต่อไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทดลองกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์ครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้มันเริ่มจากศูนย์ก่อนครับ นี่นะครับ ตอนตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนที่หนึ่งไฟจะไม่ติดนะครับ ก็คือผลลัพธ์นะครับก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก็ตาม วงจรของเรานะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะมาติดที่หลอดที่หนึ่งนะครับ ก็คือ คิว เอ หรือ คิว ศูนย์ ของเรานั่นเองครับ นี่นะครับ ตอนที่หนึ่งตอนที่สองนะครับ เนี่ยไฟก็จะมาติดที่หลอดที่หนึ่งครับก็ผลลัพธ์ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะมาติดที่หลอดที่สองนะครับ ก็คือ คิว บี หรือ คิว หนึ่ง นั่นเองครับ นี่นะครับ ผลลัพธ์ก็เป็นสองครับ ผลลัพธ์ก็เป็นสองนะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะติดสองหลอดนะครับ ซึ่งหลอดที่ติดติดนะครับ ก็คือหลอดที่หนึ่งกับหลอดที่สองนะครับ หรือหลอดที่เอ่อหรือ คิว เอ กับ คิว บี นั่นเองครับ คิว เอ กับ คิว บี ก็คือ คิว ศูนย์ กับ คิว หนึ่ง นั่นเองครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นสามนะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งครับ ไฟจะมาติดที่หลอดที่สี่นะครับ นี่นะครับ ก็คือติดที่ คิว ซี หรือ คิว สอง นั่นเองครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะเป็นสี่นะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งครับ ไฟจะติดสองหลอดนะครับ เอ่อ ก็จะติดหลอดที่หนึ่งกับหลอดที่สี่นั่นเองครับ หรือหลอดที่ เอ่อ หรือ คิว เอ กับ คิว ซี ครับ ก็คือ คิว ศูนย์ กับ คิว สอง ครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นห้านะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งไฟจะติดสองหลอดครับ ก็คือติดหลอดที่สองกับหลอดที่สี่ครับ ก็คือติดอ่า คิว บี กับ คิว ซี ครับ ก็คือ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง ครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นหกนะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งครับ ไฟจะติดสามหลอดนะครับ ก็คือติดหลอดที่หนึ่ง สอง กับหลอดที่สี่เลยนะครับ ก็คือ คิว เอ คิว บี คิว ซี นะครับ ก็คือ คิว ศูนย์ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะเป็นเจ็ดนะครับ ก็จะนับเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือวิธีการทดสอบวงจรนะครับ กับการต่อวงจรของเรานะครับ
กฤษดากบิลพัท
ไม่มาครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับสำหรับวงจร นับเลขไบนารี่นะครับ ขนาดสามบิตนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์วิสารวิทยานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ครับ